สวัสดีครับแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่น วันนี้ก็เอาเลขเด่นธงชัยนะคะ เลขเด่นธงชัยงวดประจำวันที่ 16 เลขเด่นจากนิตยสารธงชัยงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2568 เอามานำเสนอท่านผู้ชมให้พิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ เลขเด่นงวดนี้ เด่นอะไรบ้างเรามาชมกันเลยจ้า งวดที่แล้วออก 22 เนาะเลขหน้าปกของธงชัยไม่เข้านะคะ ออก 22 แต่ว่าตัวเด่นของ ตัวเด่น เลขหน้าปกไม่เข้านะคะงวดที่แล้วแต่ว่าตัวเด่นข้างในนั้นเข้านะคะ เลขหน้าปกงวดนี้229นะคะ29แต่ว่าถ้างวดที่แล้วไม่เข้านี่งวดนี้ต้องเข้านะคะ งวดที่แล้วไม่เข้างวดนี้ต้องเข้า มันไม่เข้าแบบนี้นะคะ ไม่เข้าออก252เนาะออก252มางวดนี้แอดคิดว่า3เข้า3 9เข้านะคะ9เข้า มาดูตัวเลขข้างในของ นิตยสารธงชัยได้เลยจ้า นิตยสารธงชัยงวดที่แล้ว ตัวเลขข้างในของอาจารย์เอียดห้วยยอดนั้นเข้านะคะ อาจารย์เอียดห้วยยอดนั้นเข้า เนาะตัวเลขข้างในของ อาจารย์เอียดห้วยยอดเข้า แต่ว่าตัวจับคู่ไม่เข้านะคะ แอดคิดว่า2มาก็มาจริงๆนะคะงวดที่แล้วเนาะ นี่ค่ะ มา2ทั้งบนทั้งล่างเนาะ แต่ว่าเข้ามา หลัก10ที่จริงมันเข้า หลักหน่วยนะคะออก52เนาะ ดับ7ก็ดับจริงๆงวดนี้ ดับ8นะคะดับ8แต่ว่าแอดมั่นใจตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะแอดขออนุญาต พับหนังสือก่อน หนังสือธงชัยนี้ เลขดับนั้นสำคัญนะคะ เลขดับนั้นสำคัญมาก เพราะว่าเขาจะดับสนิทเลยนะคะ เขาจะดับสนิท แอดก็ไม่ยังรู้ได้นะคะ เพราะว่าเลขแต่ละงวดบางทีเขาจะออกซ้ำกันเนาะ อย่างติด5นี้งวดต่อไปก็ติด5เหมือนกันนะคะ งวดต่อไปก็ติด5เหมือนกัน โอเคนะคะ เรียบร้อยแล้ว มาดูอาจารย์เอียดห้วยยอดนะคะ งวดนี้มา3นะคะ มา3งวดนี้มา3นะคะ อาจารย์เอียดห้วยยอด แอดมาวงไว้ที่เลข36นะคะ เลข36งวดนี้ต้องมาแน่นอนก็คือเลข967นะคะ967 967มาแน่นอน แอดจะเอางวดของวันที่16มาพิจารณาเนาะ อาจารย์เอียดห้วยยอดนี่ แอดก็เลยมาวงไว้ที่เลข3นะคะ มาดูงวดที่แล้วนะคะ ของวันที่16เนาะ นี่เขาจะออก4 4 5แล้วก็37นี่ค่ะ ออก45แล้วก็37งวดนี้แอดคิดว่ามี6แล้วก็มี7นะคะ มี6แล้วก็มี7งวดนี้มี6แล้วก็มี7ของอาจารย์เอียดห้วยยอดท่านก็ลองเอาไปพิจารณา มี6แล้วก็มี7นะคะ มี9เนาะ6 7 9งวดนี้เข้ามา2นะคะ27 29เลขล่างมา3นะคะ3ถ้าจับคู่ก็จะเป็น นี่มี9นะคะมี9นี่ค่ะ เป็นเลขล่างนะคะ679นี่ ตัวเด่นของเขานะคะ สูตรสำเร็จ ชี้เลข เลขสวย งวดวันที่16ธันวาคม เด่น2 4 8ถ้าติด7ติด9ก็มาดูตรงนี้นะคะ6 7 9มาดูเลขสวยนะคะนี่ ค่ะ2 3 4 5แต่ว่าเลขงวดนี้มี6นะคะมี6มี7งวดนี้มี6มี7แน่นอนนะคะ นี่ค่ะ เต็ง6นะคะ อาจจะเป็น63หรือ67 67หรือ68นะคะ เป็นเลขพศ นี่ค่ะ67 68นะคะ หยิบเงินก็ยัง <coughs> เด่น26อยู่นะคะ มี6นะคะ67 68 69เข้านะคะ งวดที่แล้วหยิบเงินไม่เข้านะคะ ออก52เนาะแล้วก็22ออก52แล้วก็22มาดูงวดนี้นะคะ หวยรายวัน มาดูสูตรยี่ปัวล่างนะคะ ยี่ปัวล่างงวดที่แล้วตัวเด่นเข้านะคะ ตัวเด่นเข้ามา2นะคะมา2งวดที่แล้วเนาะ นี่ค่ะเด่น2งวดนี้เขาเด่น8มี6นะคะมี6ก็จะเป็น8668แต่ว่า นี่เขาดับ8ล่าง เลขงวดนี้ เขาเด่น8นะคะเด่น8แต่ว่าทำไมถึงว่าดับ8ล่างยี่ปัวเขาบอกเลขล่าง หรือ8จะเข้าอาจจะเป็นเลข68ก็ได้นะคะ6886เนาะ หรือไม่ถ้ามาเนี่ย18ก็ใช่นะคะ แต่ว่ามาหน้านี้18ดับล่างนะคะ1881ดับ6886ดับ แต่ว่า7667ไม่ดับนะคะ7667 6996ก็ไม่ดับ เลขงวดนี้96จะมีหรือไม่69 96จะเข้าหรือไม่เนาะ งวดที่แล้วดับอยู่นะเลขล่าง ท่านเอาไปพิจารณานะ เอสก็ไม่อย่างรู้ได้เนาะแต่ว่าก็บอกได้แต่ตัวเด่นนะคะตัวเด่นอาจารย์ไหนเข้านะคะ งวดที่แล้วแอดคิดว่า2เข้า ก็เข้าจริงๆงวดนี้แอดคิดว่า6เข้านะคะ แอดมาขีดไว้ที่56นะคะ นี่6ก็มีตัวเดียวนี้แหละเนาะ9779มี679นะคะเข้าเนาะ ถ้าจะเอาไปเสี่ยงก็เอาตัวนี้นะตัวจับคู่นะคะ ก็มา1เหมือนกัน ปีนี้11ยังไม่เข้านะคะ11หรือจะเป็น1551 5ก็พอเอาไปเสี่ยงอยู่นะคะ แต่ว่าแอดคิดว่า6มาบนนะคะ อาจจะเป็นเลข67เราจะซื้อได้ไหม เลขพศเนาะ เลขอาซอมเด่น3แล้วก็4นะคะอาซอเด่น3แล้วก็4งวดที่แล้วอาซอไม่เข้านะคะ ท่านลองเอาไปพิจารณาดูแต่ว่าแอดชอบเลขที่มีเลข6นะคะมีเลข6นี่ค่ะแอดมาวงไว้ที่เลข6มาเม้นไว้ที่เลข6มาดูเลขแปะกงบอกเลขท้าย2ตัวนะคะเลขท้าย2ตัว เลขท้าย2ตัวงวดนี้มา8นะคะ ตัวนี้จะเข้าหรือไม่เนาะ ท่านลองไปพิจารณาดู67นะคะ68 69อันนี้มันเกี่ยวกับพศเนาะ เกี่ยวกับพศ มาดูปกหลังนะคะ เลขที่ติด6ก็คือมี61 69นะคะ69เลขงวดนี้มี679นะคะ6 6ก็มีตัวนี้นะคะ7ก็มีตัวนี้9ก็มีตัวนี้ ก็ไม่เยอะนะคะ ถ้าเราชอบ9ก็ตัวนี้นะตัวที่เขาจับคู่มาให้ มาดูเลขหน้าปกทีนี้อันนี้เป็นเลขท้าย2ตัวเนาะ งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ มาดูหน้านี้ นี่ ก็มีแค่นี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าจะให้เขาเข้านะคะ ถ้าจะเอาไปเสี่ยงมี 3 ตัว ก็ลองไปพิจารณาดู ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไปเลขเด่นงวดนี้แอดคิดว่าของนี้นะคะของงวดนี้นะคะ เขาจะเด่น 6 มากที่สุดนะคะ เด่น 6 รองลงมาก็คือเด่น 5 นะคะ เด่น 6 แล้วก็เด่น 5 โดยเฉพาะของอาจารย์เอียดห้วยยอดนะแอดคิดว่าเข้านะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ